เธอคนนี้คือดาวเด่นของโรงเรียนสตรีที่ใครๆต่างยกให้เป็นผู้หญิง perfect ที่สุดในโรงเรียน เรียบร้อยสง่างามหน้าตาน่ารัก เป็นภาพจำที่ใครๆก็หลงรัก แต่ไม่มีใครรู้เลย เธอแอบมีใจให้หนุ่มม.ปลายจากโรงเรียนชายล้วนที่ขึ้นชื่อเรื่องความวุ่นวายที่สุด และเป็นโรงเรียนที่ทั้งสองไม่ถูกกันเลย ชายคนนั้นคือรินทาโร่เด็กหนุ่มหน้าดุพูดน้อย แค่เห็นหน้าทุกคนต่างพาหนีกันหมด แต่นิสัยเขากลับใจดีจนน่าเหลือเชื่อ และอบอุ่นกว่าที่ใครๆจะจินตนาการถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มต้นที่ร้านเค้กเล็กๆที่เธอชอบแวะไปกิน และค่อยๆเติบโตผ่านบทสนทนาเล็กๆ เพียงแค่เจอหน้าไม่กี่ครั้ง ทุกครั้งที่เจอกันไม่มีคำว่ารัก ไม่มีแม้แต่คำทักทายต่อหน้าคนอื่น แต่ในความเงียบนั้นมันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ทั้งสองเข้าใจเป็นอย่างดี anime เรื่องนี้มีชื่อว่า kaoruhanawarintosaku ดอกรักผลิบานที่กลางใจ anime เรื่องนี้อาจไม่ใช่ความรักที่หวือหวามาก แต่มันคือความรักที่ค่อยๆเติบโตอบอุ่นหัวใจ ที่คนดูคอยเชียร์ให้ทั้งสองพัฒนาไปด้วยกัน ภายใต้เงื่อนไขที่ให้ทั้งสองซ่อนความสัมพันธ์ที่แม้แต่รอยยิ้มก็ต้องแอบซ่อนเอาไว้